Hi guys, welcome to my channel. I hope you guys are having a great day. วันนี้นะคะแอนจะมาพูดถึงความแตกต่างระหว่างประโยคคำถาม do you แล้วก็ are you ค่ะ หลายคนอาจจะสงสัยนะคะ เวลาที่เราเนี่ยจะถามคำถามเนี่ยเราควรจะใช้ do you หรือว่า are you ค่ะ เรามาดูกันที่ do you ก่อนนะคะคำว่า do you ก็คือเหมือน จะเป็นการถามเหมือนเป็นสิ่งที่เป็นกิจกรรมหรือเป็นสิ่งที่เราทำอย่างเช่นถ้าเกิดว่าเราร้องเพลงใช่ไหมคะก็คือ I sing รูปประโยคบอกเล่าก็คือเป็นประธานตามด้วยกริยาใช่ไหมคะก็คือฉันร้องเพลงหรือว่าฉันเข้าใจอย่างเงี้ย I understand ส่วนใหญ่นะคะคำว่า do you ก็จะใช้เป็นการถามเหมือนเป็นกิจกรรมหรือสิ่งที่เราทำนั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างนะคะในภาษาอังกฤษอย่างเช่นว่า ถ้าเราอยากจะถามเพื่อนว่าเธอร้องเพลงไหมใช่ไหมคะ เราก็จะพูดว่า Do you sing? Do you sing? ก็คือเธอร้องเพลงไหมนั่นเองค่ะ อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ อย่างเช่นว่าถ้าเกิดว่าแอนเนี่ยอยากจะถามว่าเธอเข้าใจไหมใช่ไหมคะ ก็คือ Do you understand? Do you understand? ก็คือเป็นสิ่งที่เหมือนแบบเป็น activities ก็คือกิจกรรมหรือสิ่งที่เราทำนั่นเองค่ะ เราก็จะใช้คำว่า do you แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่เข้าใจนะคะ ก่อนที่เราจะถามเป็นประโยคคำถามเนี่ย เราอาจจะคิดเป็นประโยคบอกเล่าก่อนก็ได้ค่ะ อย่างเช่นถ้าเกิดว่าเราจะถามว่าเธอเข้าใจไหมใช่ไหมคะ ในประโยคบอกเล่าเนี่ยก็คือ you understand ถูกไหม you understand ก็คือเธอเข้าใจ จริงๆ เนี่ยมันจะมีคำว่า do ที่เป็น verb to do ละเว้นไว้นะคะ ก็คือ you do understand เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราจะเปลี่ยนไปเป็นประโยคคำถามเนี่ยเราก็เอาคำว่า do ไปไว้ข้างหน้า you นั่นเองค่ะ ก็จะเป็น do you understand? Do you understand? นั่นเองค่ะ เรามาลองดูตัวอย่างกันอีกนะคะ อย่างเช่นถ้าเกิดเราบอกว่า เธอกินไหมอะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะ เธอกินอะไรเดียวเธอกินสปาเกตตีไหมใช่ไหมคะ เราก็จะพูดว่า Do you eat spaghetti? Do you eat spaghetti? ก็จะหมายความว่าเธอเนี่ยทานสปาเกตตีไหมนั่นเองค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยงงว่าจะถามยังไงใช่ไหม เราก็คิดเป็นประโยคบอกเล่าก่อนก็ได้ก็คือ you eat spaghetti ก็คือเธอกินสปาเกตตีใช่ไหมคะ และก็จะมี verb to do ที่ซ่อนไว้เนี่ยก็คือ you do eat spaghetti เราก็เอา do ขึ้นมาไว้ข้างหน้าค่ะ Do you eat spaghetti? ก็จะเป็นเธอเนี่ยทานหรือว่ากินสปาเกตตีไหมนั่นเองค่ะ ตัวอย่างหนึ่งนะคะ อย่างเช่นว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยจะถามว่าเธอมีรถไหมใช่ไหมคะ แต่เราเนี่ยคิดไม่ออกว่าควรจะใช้ do you หรือว่า are you ใช่ไหมคะ เราก็คิดเป็นประโยคบอกเล่าก่อนก็ได้ค่ะ อย่างเช่นถ้าเกิดว่าเธอมีรถใช่ไหมคะ ก็คือ you have a car.
You have a car. เราจะดูง่ายๆเลยนะคะคำว่า have ตัวนี้ก็คือเป็น verb ก็คือกริยานั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราเนี่ยจะถามเป็นประโยคคำถามใช่ไหมคะ เราก็คิดละมีคำว่า verb to do ซ่อนอยู่ก็คือ you do have a car เพราะฉะนั้นเนี่ยประโยคคำถามเราก็จะต้องเอา do ไปไว้ข้างหน้า you นั่นเองค่ะ ก็จะเป็น Do you have a car? Do you have a car? ก็คือเธอมีรถไหมนั่นเองค่ะ นี่ก็เป็นวิธีการถามคำว่า do you นะคะ ส่วนคำว่า are you หรือว่าประโยคคำถาม are you เนี่ย เราจะสังเกตได้ว่าคำว่า are ก็คือเป็น verb to be ใช่ไหมคะ ก็คือ is, am, are ก็คือเป็นอยู่คือนั่นเองค่ะ แต่วันนี้แอนจะมาพูดคำว่า are you เพราะว่าเราพูดถึง do you แล้วก็ are you นั่นเองค่ะ ประโยคที่ขึ้นต้นด้วยคำถามว่า are you นะคะ จะเป็นการถามเหมือนสิ่งที่เราเป็นอยู่ณตอนนั้น หรือว่าเป็นสิ่งที่เรากำลังกระทำอยู่ตอนนั้น หรือว่าเป็นสภาพสถานะที่เราทำอยู่ตอนนั้นนะคะ ในภาษาอังกฤษเนี่ยเราจะเรียกว่า identity นั่นเองค่ะ การใช้คำถามแบบ are you นะคะ ก็จะมี 3 แบบค่ะ เรามาดูตัวอย่างกันนะคะ เพื่อที่เพื่อนๆเนี่ยจะได้เข้าใจการใช้มากขึ้นค่ะคำว่า are you แบบแรกนะคะ ก็คือจะเป็นการถามในสิ่งที่เป็นสถานะณตอนนั้นนะคะ ก็คือเหมือนคำว่า are ก็คือแบบ verb to be ก็คือเป็นอยู่คือใช่ไหมคะ พูดง่ายๆก็คือสิ่งที่เราเป็นอยู่ณตอนนั้นนั่นเองค่ะ อย่างเช่นถ้าเกิดว่าเราอยากจะถามเพื่อนว่าเพื่อนเนี่ยป่วยหรือเปล่า ก็คือเธอป่วยหรือเปล่าใช่ไหม เราก็จะต้องพูดว่า are you sick? Are you sick? ก็คือเธอป่วยหรือเปล่านั่นเองค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไม่แน่ใจนะคะ ว่าควรจะใช้ are you หรือว่า do you ใช่ไหมคะ เราก็อาจจะคิดเป็นประโยคบอกเล่าก่อนค่ะ อย่างเช่น ถ้าเกิดว่าเราบอกว่าเธอป่วยใช่ไหมคะ ในประโยคบอกเล่าเนี่ยเราก็จะพูดว่า you are sick. You are sick ก็คือเธอป่วยก็คือเป็นสภาพหรือสถานะที่เราเป็นอยู่ณตอนนั้นใช่ไหมคะ หลังจากนั้นเนี่ยถ้าเราจะถามเป็นประโยคคำถามเนี่ยเราก็แค่เอาคำว่า are มาไว้หน้า you นั่นเองค่ะ ก็เป็น are you sick? Are you sick? นั่นเองค่ะ อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ อย่างเช่นว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยอยากจะถามว่าเธอโกรธหรือเปล่าใช่ไหมคะ ในภาษาอังกฤษเนี่ยประโยคบอกเล่าเนี่ยเราก็จะพูดว่า you are angry. You are angry ก็คือเธอโกรธใช่ไหมคะ และถ้าเกิดว่าเราเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นประโยคคำถามเนี่ยเราก็รู้แล้วใช่ไหมว่ามีคำว่า are เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เอาคำว่า are มาไว้ข้างหน้า you นั่นเองค่ะ ก็จะเป็น are you angry? Are you angry? ก็คือเธอโกรธไหมนั่นเองค่ะ อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ อย่างเช่นว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยอยากจะถามว่าคุณยุ่งไหมใช่ไหมคะ ในภาษาอังกฤษเนี่ยเราก็จะพูดว่า are you busy? Are you busy? ก็คือคุณยุ่งไหมนั่นเองค่ะ และถ้าเพื่อนๆนะคะ ไม่แน่ใจก็เปลี่ยนเป็นประโยคบอกเล่าก่อนก็ได้ค่ะ ก็คือ you are busy. You are busy ก็คือเธอยุ่งใช่ไหมคะ ถ้าจะเปลี่ยนเป็นประโยคคำถามเนี่ยก็แค่เอาคำว่า are ไปไว้ข้างหน้าคำว่า you นั่นเองค่ะ ก็จะเป็น are you busy?
Are you busy? คุณยุ่งไหมนั่นเองค่ะ ส่วนการใช้ are you ในแบบที่ 2 นะคะ ก็คือจะใช้ถามเกี่ยวกับ identity ก็คือสิ่งที่บุคคลนั้นเป็นนะคะ อย่างเช่นเป็นครู เป็นนักร้อง เป็นวิศวะอะไรแบบนี้นั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างใช่ไหมคะ ในภาษาอังกฤษเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยจะพูดว่าเธอเป็นครูใช่ไหมคะ เราก็จะพูดว่า You are a teacher. You are a teacher. เพราะฉะนั้นนะคะ เวลาที่เราเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นประโยคคำถามเนี่ย เราก็แค่เอาคำว่า are มาไว้ข้างหน้า you นั่นเองค่ะ ก็จะเป็น Are you a teacher? Are you a teacher? ก็คือคุณเป็นครูไหมนั่นเองค่ะ อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ อย่างเช่นว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยอยากจะถามเพื่อนเราว่าเธอเนี่ยเป็นวิศวกรไหมใช่ไหมคะ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยคิดไม่ออกว่าจะถามเป็น do you หรือว่า are you นะคะ เราก็คิดเป็นประโยคบอกเล่าก่อนก็ได้ค่ะ ในภาษาอังกฤษนะคะ เธอเป็นวิศวกรเนี่ยประโยคบอกเล่าก็คือ You are an engineer. You are an engineer. เพราะฉะนั้นเนี่ยประโยคคำถามเนี่ยเราก็แค่เอาคำว่า are มาไว้ข้างหน้า you นั่นเองค่ะ ก็จะเป็น Are you an engineer? Are you an engineer? ก็จะหมายความว่าเธอเนี่ยเป็นวิศวกรไหมนั่นเองค่ะ ส่วนการใช้ are you ในแบบที่ 3 นะคะ ก็จะเป็นการถามในสิ่งที่คนคนนั้นเนี่ยกำลังกระทำอยู่ณตอนนั้นนั่นเองค่ะ อย่างเช่นกำลังทำงาน กำลังกิน กำลังร้องเพลงใช่ไหมคะ เราก็จะใช้เป็น are you ตามด้วย verb ing นั่นเองค่ะ อย่างเช่นถ้าเกิดว่าอยากจะถามเพื่อนว่าเธอกำลังทำงานอยู่ไหมใช่ไหมคะ เราก็จะพูดว่า Are you working? Are you working? ก็จะหมายความว่าเธอกำลังทำงานอยู่ไหมนั่นเองค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆนะคะไม่แน่ใจว่าควรจะใช้ do you หรือว่า are you ใช่ไหมคะ เราก็เปลี่ยนเป็นประโยคบอกเล่าก่อนก็ได้ค่ะ ก็คือ you are working เราก็เอา are มาไว้ข้างหน้า you ใช่ไหมคะ ก็จะเป็น Are you working? Are you working? เธอทำงานไหมนั่นเองค่ะ อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ อย่างเช่นว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยอยากจะถามคุณแม่เราว่ากำลังทำกับข้าวอยู่หรือเปล่าใช่ไหมคะ ซึ่งกำลังทำอยู่ณตอนนี้เราก็จะต้องใช้โครงสร้าง are you ตามด้วย verb ที่เติม ing นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยประโยคนี้เนี่ยเราก็จะถามว่า Are you cooking? Are you cooking? ก็คือเธอทำกับข้าวอยู่หรือเปล่านั่นเองค่ะ สรุปง่ายๆนะคะ การถามด้วยประโยค do you เนี่ยก็จะถามเกี่ยวกับกิจกรรมหรือสิ่งที่ทำนั่นเองค่ะ อย่างเช่น Do you sing? Do you sing? ก็คือเธอเนี่ยร้องเพลงไหมใช่ไหมคะ ส่วนคำถามแบบ are you นะคะ ก็จะมี 3 แบบค่ะ แบบแรกก็คือสิ่งที่เรากำลังเป็นอยู่ณตอนนั้น อย่างเช่น Are you angry? Are you angry? ก็คือเธอโกรธไหม หรือเธอยุ่งไหม เราก็จะพูดว่า Are you busy? Are you busy? ก็คือเธอยุ่งไหม ก็คือเป็นสิ่งที่เราเนี่ยเป็นอยู่ณตอนนั้นนั่นเองค่ะ ส่วนในแบบที่ 2 นะคะ ก็จะเป็นการใช้ are you แบบถามแบบเป็น identity อย่างเช่นว่าเป็นครู เป็นหมอ เป็นวิศวะอะไรแบบนี้นะคะ เราก็จะใช้ประโยค are you ค่ะ อย่างเช่น Are you a teacher?
Are you a teacher? คุณเป็นครูไหมนั่นเองค่ะ ส่วนในแบบที่ 3 ในการใช้ are you นะคะ ก็จะเป็นการถามในสิ่งที่คนคนนั้นเนี่ยกำลังทำอยู่ณตอนนั้นนั่นเองค่ะ อย่างเช่นว่า คุณกำลังทำงานไหมใช่ไหมคะ เราก็จะถามว่า Are you working? Are you working? ก็คือเธอกำลังทำงานไหมนั่นเองค่ะ แต่หลายๆ คนอาจจะสงสัยนะคะ อย่างเช่นว่า Are you working กับ Do you work แตกต่างกันยังไงใช่ไหมคะคำว่า are you working ก็หมายถึงว่าณตอนนี้เธอกำลังทำงานอยู่ไหมใช่ไหมคะ แต่ do you work ก็หมายถึงว่าเธอแบบทำงานไหม คือถ้าเกิดว่ามีงานก็คือฉันทำงานใช่ไหมคะ แต่ถ้าตกงานก็คือ I don't work ก็คือไม่ได้ทำงานนั่นเองค่ะ แล้วจะมีข้อสังเกตอีกข้อนึงนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยในภาษาอังกฤษนะคะ เขาจะไม่ใช้ verb ซ้อน verb ค่ะ เช่น you are eat มันก็แปลกๆใช่ไหมคะ มันจะไม่มีในภาษาอังกฤษนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราตั้งประโยคคำถามเนี่ยเราก็จะรู้ได้เลยว่าเราเนี่ยควรใช้ do you หรือว่า are you นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ประโยคนี้ที่ถูกต้องนะคะ คือไม่ใช่ you are eat ค่ะ เราจะสังเกตได้ใช่ไหมคะว่า eat เนี่ยเป็นสิ่งที่ทำหรือว่าเป็นกิจกรรมที่ทำ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องใช้คำว่า do you นั่นเองค่ะ ประโยคที่ถูกต้องก็คือ Do you eat? Do you eat? นั่นเองค่ะ นี่ก็คือความแตกต่างระหว่าง do you แล้วก็ are you นะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆ คนไหนเนี่ยอยากจะไปอ่านตัวอย่างประโยคเพิ่มเติมเพื่อที่จะได้เข้าใจมากขึ้นนะคะ ก็เข้าไปอ่านได้ใน ANNE'S Channel Blog ค่ะ เดี๋ยวแอนจะใส่ลิงก์ไว้ใต้คลิป และถ้าเพื่อนๆ คนไหนชอบคลิปนี้นะคะ แอนก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้แอนด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ Until I see you next time, stay safe. Bye.